สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวภาคค่ำช่อง เจ็ด เอช ดี ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาซึ่งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนร่วมกันจัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลอดจนเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วนแสดงถึงความจงรักภักดีและความกตัญญูกตเวทิตาของราษฎรที่ได้รับพระเมตตาบารมีปกเกล้าให้มีความร่มเย็นเป็นสุขภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งยังจะเป็นหมุดหมายแห่งใหม่ที่สำคัญของประเทศไทยในด้านการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์วัฒนธรรมซึ่งจะส่งผลเชิงบวกต่อความเจริญของเศรษฐกิจและสังคม สำหรับซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติตั้งอยู่บนถนนเจริญกรุงประกอบด้วยซุ้มประตูวชิรสถิต เจ็ดสิบสอง พรรษาบริเวณสะพานดำรงสถิตเป็นส่วนหัวของมังกรและซุ้มประตูวชิรธรรมรงค์ เจ็ดสิบสอง พรรษาบริเวณห้าแยกหมอมีเป็นส่วนหางของมังกร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานเงินทุนประเดิมแก่คณะกรรมการสำหรับจัดสร้างซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติพร้อมพระราชทานชื่อว่าซุ้มประตูวชิรสถิต เจ็ดสิบสอง พรรษามีความหมายว่าซุ้มประตูนี้เป็นเอกลักษณ์แสดงถึงพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระเจริญยั่งยืน เจ็ดสิบสอง พรรษา และซุ้มประตูวชิรธรรมรงค์ เจ็ดสิบสอง พรรษามีความหมายว่าซุ้มประตูนี้เป็นเอกลักษณ์จารึกการเทิดทูนของพระสงฆ์นิกรในอภิมหามงคลสมัยเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวกับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เชิญตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาประดิษฐานเหนือซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติทั้งสองซุ้มประตูด้วย การออกแบบเป็นสถาปัตยกรรมที่รังสรรค์โดยการผสมผสานทางศิลปวัฒนธรรมชั้นสูงของอารยธรรมใจไทยจีนแบ่งเป็นสามส่วนคือฐานเสามีสีแดงประดับด้วยลวดลายมังกรสมัยราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิงตามความเชื่อว่าเป็นสัตว์มงคลจำนวนหนึ่งคู่ตั้งอยู่บนทางเท้าทั้งสองฝั่งของถนนเจริญกรุง หลังคาสีเหลืองสามชั้นโดยตรงกึ่งกลางของหลังคาชั้นบนสุดประดิษฐานตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติด้านข้างซ้ายและขวาประดับด้วยมังกรปูนปั้นระบายสีหันหน้าเข้าหาตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติสื่อถึงพสกนิกรชาวไทยเชื้อสายจีนต่างน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ ส่วนฐานซุ้มเป็นฐานปัดแบบศิลปะไทยออกแบบโดยกรมศิลปากร มีประติมากรรมมงคลช้างสิงห์และกลองแกะสลักจากหินอ่อนหยกขาวฮั่นไปยู่ซึ่งเป็นหินชนิดพิเศษที่รัฐบาลของสาธารณรัฐประชาชนจีนโดยสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยมอบให้เนื่องในโอกาสครบ ห้าสิบ ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับสาธารณรัฐประชาชนจีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการนี้ทอดพระเนตรการขับร้องเพลงสดุดีทศมราชาจากคณะกรรมการสหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์และภาคีเครือข่ายพร้อมกับทอดพระเนตรการแสดงชุดเบญจกตัญญูตาบารมีแห่งมังกรสยามซึ่งนำโดรนมาใช้ในการประกอบการแสดงด้วย
จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระดำเนินตามเส้นทางถนนเจริญกรุงผ่านแยก เอส เอ บี มีการแสดงโขนชุดยกรบจากโรงเรียนวสิตารามเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายผ่านแยกเสือป่ามีการแสดงทศมราชันเป็นการแสดงตีกลองจีนจากโรงเรียนสัมพันธวงศ์เขตสัมพันธวงศ์โดยถนนเจริญกรุงถือเป็นถนนสายมังกรและถนนสายแรกของประเทศไทยที่มีความสำคัญทางการค้าและมีความรุ่งเรืองมาแต่อดีตและยังเป็นพื้นที่อยู่อาศัยของชุมชนหลากหลายเชื้อชาติทั้งชุมชนชาวจีนชุมชนชาวตะวันตกชุมชนชาวมุสลิมรวมถึงชาวไทยเชื้อสายจีนที่อยู่ร่วมกันมาอย่างสันติสุขโดยตลอดเส้นทางสองฝั่งที่เสด็จพระราชดำเนินผ่านมีประชาชนพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองรวมถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างเนืองแน่นเพื่อชื่นชมพระบารมี
เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินถึงวัดมังกรกมลาวาสพระคณาจารย์จีนธรรมวชิรานุวัตรเจ้าอาวาสนำบรรพชิตจีนจำนวน เจ็ดสิบสาม รูปสวดถวายพระพรพร้อมกับถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและถวายของที่ระลึกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี วัดมังกรกมลาวาสหรือวัดเล่งเน่ยี่เป็นวัดเก่าแก่อายุกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระยาโชดึกราชเศรษฐีเจ้ากรมท่าซ้ายร่วมกับพุทธศาสนิกชนชาวจีนสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อย สิบสี่ โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานนามวัด
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทอดพระเนตรห้องปฏิบัติการวิจัยทางยาศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ซึ่งช้ากว่าเวลาในประเทศไทย หก ชั่วโมง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปทอดพระเนตร ห้องปฏิบัติการวิจัยทางยา ศูนย์วิจัยโรคมะเร็ง แห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี โดยห้องปฏิบัติการดังกล่าว ได้ศึกษาหาวิธีการรักษาใหม่ๆ สำหรับเด็กที่ป่วยเป็นมะเร็ง และไม่ตอบสนองต่อการรักษาตามมาตรฐานที่มีอยู่ในปัจจุบัน โอกาสนี้ทอดพระเนตรเครื่อง Mosquito Drug Printer แสดงวิธีการผลิตยาตัวอย่างจากแผ่นแม่แบบ ซึ่งผลิตได้ครั้งละสี่แผ่น นำไปสู่การพิมพ์ยาในปริมาณที่มากพอสำหรับการทดสอบบำบัดตัวอย่างเนื้องอก แผ่นพิมพ์แต่ละแผ่นที่มีหลุมเล็กๆจำนวน สามร้อยแปดสิบสี่ หลุม จะพิมพ์ยาแต่ละชนิดจำนวนสองครั้ง ในระดับความเข้มข้นที่แตกต่างกัน ห้า ระดับ เครื่อง Analytic Bright Signal Automation เป็นเครื่องระบบอัตโนมัติที่ทำงานต่อเนื่องจากการผลิตตัวอย่างจากแม่แบบ โดยหุ่นยนต์แขนกล หยิบแผ่นตัวอย่างออกจากตู้อบ เปิดแผ่นตัวอย่างแล้วนำตัวอย่างไปยังเครื่องจ่ายสารและเครื่องเขย่า ซึ่งหุ่นยนต์แขนกลจะนำแผ่นตัวอย่างกลับไปเก็บในตู้อบอีกครั้ง การแสดงตัวอย่างเนื้องอกขนาดเล็กในกล้องจุลทรรศน์ที่เติบโตในขวดเพาะเลี้ยงเซลล์แบบสามมิติ ซึ่งเป็นกล้องจุลทรรศน์คอนโฟคอลแบบความละเอียดสูงชนิดพิเศษ โดยใช้สีย้อมสามชนิด สีฟ้าเป็นเซลล์ทั้งหมด สีแดงเป็นเซลล์ที่ยังมีชีวิต สีเขียวเป็นเซลล์ที่กำลังตาย ในกรณีที่ยาได้ผล ควรเห็นสีเขียวมาก และสีแดงน้อย เนื่องจากเซลล์มะเร็งถูกทำลาย โดยหนึ่งในห้าของเด็กที่ป่วยเป็นมะเร็งยังคงเสียชีวิต ซึ่งทีมวิจัยของ ดี เค เอฟ ซี ร่วมกับทีมวิจัยจากสถาบันชั้นนำในสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ได้พัฒนาวิธีการรักษาใหม่ๆ ในการทดสอบยาในห้องปฏิบัติการ เพื่อค้นหายาที่มีประสิทธิภาพสูง สำหรับผู้ป่วยเด็กที่เป็นมะเร็งอย่างรวดเร็ว จากการศึกษา Mini Tumors ทีมวิจัยพบว่ายาใน เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของตัวอย่างสามารถทำให้เซลล์มะเร็งตอบสนองได้ การทดสอบยาที่ครอบคลุมมากที่สุดในปัจจุบันสำหรับตัวอย่างจากเด็กที่เป็นมะเร็งนี้คาดว่าจะช่วยเปิดโอกาสในการรักษาใหม่ๆได้ ทั้งนี้ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงให้ความสนพระทัยในศักยภาพการพัฒนายาและวิธีการรักษามะเร็งในเด็กของศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีที่สอดคล้องกับพระปณิธานในการสร้างความมั่นคงทางยาผ่านการใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเพื่อการเข้าถึงยาที่ครอบคลุม และตอบสนองต่อการรักษามะเร็งแก่ผู้ป่วยที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด เป็นศูนย์วิจัยทางชีวการแพทย์ที่ใหญ่ที่สุดในสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี เน้นการพัฒนาผลงานวิจัยใหม่ๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการวินิจฉัยรักษาโรคมะเร็ง โดยการค้นคว้าเพื่อทำความเข้าใจกับกลไกพื้นฐานของโรค รวมถึงค้นหาสาเหตุของโรคมะเร็ง และชี้ให้เห็นถึงปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรค ซึ่งศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี มีความร่วมมือกับประเทศไทยเป็นเวลานาน ซึ่งศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จทรงงานทางวิชาการและทอดพระเนตรงานวิจัย ตลอดจนกิจกรรมด้านการวิจัย ควบคู่กับการรักษาอย่างต่อเนื่อง นำมาซึ่งความร่วมมือระหว่างสถาบันของไทยกับสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีในหลายๆด้าน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที เสด็จไปยังห้องรับรองพิเศษ ท่าอากาศยานนานาชาตินครแฟรงก์เฟิร์ต เพื่อประทับเครื่องบินของสายการบินลุฟท์ฮันซ่า แอล เอช หนึ่งหนึ่งแปด ไปยังท่าอากาศยานนานาชาตินครมิวนิก โดยมีณัฐพงษ์ ลัทธพิพัฒน์ กงสุลใหญ่ณนครแฟรงก์เฟิร์ตและภริยา ข้าราชการสถานกงสุลใหญ่นครแฟรงก์เฟิร์ต เฝ้าส่งเสด็จ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบนาที เสด็จถึงท่าอากาศยานนานาชาตินครมิวนิก ณ ที่นั่น นายคำรบปารวัตวิชัย รองกงสุลใหญ่ สถานกงสุลใหญ่ณนครมิวนิก ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน และสถานกงสุลใหญ่ณนครมิวนิก คุณหญิงบาบาร่าลีเพิล อดีตกงสุลใหญ่กิตติมศักดิ์ณนครมิวนิก เฝ้ารับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งไปยังโรงแรมที่ประทับเวียยาเรสไซเทิลแคมปินสกี้มิวนิกใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบ นาที เมื่อเสด็จถึงโรงแรมที่ประทับ อุปทูตรักษาราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน และสถานกงสุลใหญ่ณนครมิวนิกเฝ้ารับเสด็จ โดยจะทรงปฏิบัติพระกรณียกิจทางวิชาการณนครมิวนิก วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที พระราชทานพระวโรกาสให้ นางสาวประเพณพิมพ์ ประจนปัญจนึก กงสุลใหญ่ณนครมิวนิก เฝ้าถวายพระกรยาหารค่ำ ในโอกาสทรงปฏิบัติพระกรณียกิจ ณ สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลสังฆทานอุทิศถวายแด่สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบแปดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เวลา เก้านาฬิกาเจ็ดนาทีวันนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลสังฆทานอุทิศถวายแด่สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบแปดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งคณะศิษยานุศิษย์และผู้เคารพเลื่อมใสได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายเป็นประจำทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือนนับแต่สิ้นพระชนม์เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ประสูติเมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาทรงเป็นเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามยุคที่สี่พระราชอุปัธยาจารย์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระอุปัชฌายะของสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ปัจจุบันสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สิริพระชันษา เก้าสิบเอ็ด ปีตลอดพระชนชีพทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อการพระพุทธศาสนาเป็นอเนกอนันต์ทรงพัฒนาระบบการศึกษาชั้นสูงของคณะสงฆ์ไทยทรงสร้างและประทานพระอุปถัมภ์แก่วัดสำนักเรียนพระปริยัติธรรมและสถานศึกษาต่างๆจำนวนมาก
ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ญาติของอาสาสมัครทหารพรานบุญชูนาคพันธ์ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบ ที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสี่ทับสี่สิบสาม หมู่ที่ หก ตำบลสเตงนอก อำเภอเมืองจังหวัดยะลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของอาสาสมัครทหารพรานบุญชูนาคพันธ์เจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยเส้นทางกองร้อยทหารพราน ส สี่ห้าหนึ่งหนึ่ง ซึ่งได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมา จากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิด ขณะทำการลาดตระเวนรักษาความปลอดภัย ให้กับชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน ที่เข้าร่วมกิจกรรมอบรมสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน ในการป้องกันอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน เหตุเกิดบริเวณศาลาปฏิบัติธรรม บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา ห้า ตำบลบง อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา การได้รับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของครอบครัวอาสาสมัครทหารพรานบุญชูอย่างหาที่สุดไม่ได้
องคมนตรีไปติดตามการดำเนินงานโครงการอนุรักษ์สภาพป่าแม่ตื่นอันเนื่องมาจากพระราชดำริสถานีสหัสบุญญาภิวัฒน์หนึ่งบ้านห้วยน้ำเย็นจังหวัดตาก นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมด้วยเลขาธิการกปรเจ้าหน้าที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะอนุกรรมการเดินทางไปยังโรงเรียนบ้านน้ำหอมสาขาบ้านห้วยน้ำเย็นอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากเชิญถุงเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่โครงการอนุรักษ์สภาพป่าแม่ตื่นอันเนื่องมาจากพระราชดำริสถานีสหัสบุญญาภิวัฒน์หนึ่งบ้านห้วยน้ำเย็นจำนวน แปดสิบหก ถุงและเสื้อกันหนาวพระราชทานมอบแก่เด็กจำนวน เก้าสิบเจ็ด ตัวโดยทรงห่วงใยในสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกล จากนั้นไปติดตามผลการดำเนินงานของสถานีสหัสบุญญาภิวัฒน์หนึ่งบ้านห้วยน้ำเย็นตำบลแม่ตื่นซึ่งเป็นหนึ่งในห้าพื้นที่ดำเนินการของโครงการอนุรักษ์สภาพป่าแม่ตื่นอันเนื่องมาจากพระราชดำริครอบคลุมเนื้อที่กว่า แปดหมื่น ไร่ ในปีที่ผ่านมากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชดำเนินการซ่อมแซมและปรับปรุงอาคารต่างๆอาทิสำนักงานชั่วคราวบ้านพักภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบที่ทำการถนนบริเวณสำนักงานเส้นทางสัญจรบริเวณบ้านห้วยน้ำเย็นและจัดทำแท้งเก็บน้ำ ในหน้าแล้งสำหรับแปลงเพาะชำกล้าไม้นอกจากนี้ยังส่งเสริมการเกษตรแบบยั่งยืนเพื่อลดการปลูกพืชเชิงเดี่ยวสนับสนุนพันธุ์กล้าไม้ผลและพันธุ์พืชแก่เกษตรชุมชน เช่นมะม่วงอะโวคาโดโกโก้ไผ่หวานและพุทรานมสด สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีแผนการดำเนินงานสนับสนุนกล้าไม้ผลพืชเกษตรและพืชสมุนไพรแก่ชุมชนพร้อมทั้งปรับปรุงซ่อมแซมระบบส่งน้ำเพื่อสนับสนุนระบบกระจายน้ำในพื้นที่ทำการเกษตรส่งเสริมและขยายผลการปลูกหญ้าแฝกเพื่อส่งเสริมการเกษตรแบบยั่งยืน
ช่วงนี้ขอเชิญชมจิตรกรรมล้านนา